สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2565 ภายใต้การนำของนางภารดีอารีสนั่น ผู้อำนวยการกศน.อำเภอดอนจาน สรุปงบประมาณการเบิกจ่าย ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2565 คิดเป็น 90.59% งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ 9 วันที่ 10 สิงหาคม กศน.อำเภอดอนจาน จัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ณ ศูนย์การศึกษาพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนคร เป้าหมาย 100 คน ผู้เข้าร่วมโครงการ 100 คน คิดเป็น 100% วันที่ 16 สิงหาคม กศน.อำเภอดอนจาน จัดโครงการจิตอาสาพัฒนา ณ พุทธสถานหลวงปู่ใหญ่ ตำบลดอนจาน อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ เป้าหมาย 100 คน ผู้เข้าร่วมโครงการ 100 คน คิดเป็น 100% วันที่ 19 สิงหาคม กศน.อำเภอดอนจาน จัดโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับนักศึกษากศน.อำเภอดอนจาน ณ วัดในพื้นที่ทั้ง 5 ตำบล อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 20 สิงหาคม กศน.อำเภอดอนจาน มอบหมายให้ครูกศน.ตำบลนำนักศึกษาคาดว่าจะจบการศึกษาเข้าร่วมโครงการติวเข้มเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน NNET สำหรับนักศึกษากศน.อำเภอดอนจาน ณ กศน.ตำบลทั้ง 5 แห่ง วันที่ 21 สิงหาคม กศน.อำเภอดอนจาน ดำเนินการทดสอบการศึกษาระดับชาติ การศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ณ สนามสอบโรงเรียนดอนจานวิทยาคม ผู้เข้าสอบคิดเป็น 96% งานการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอดอนจาน จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนชั้นเรียนวิชาชีพ 30 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการเลี้ยงปลาดุกจำนวน 50 ชั่วโมง ระหว่างวันที่ 22 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม ณ กศน.ตำบลทั้ง 5 แห่ง งานการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอดอนจาน ร่วมกับห้องสมุดประชาชน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ กิจกรรมครอบครัวรักการอ่าน กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน ทั้ง 5 ตำบล งานมอบหมายตามภารกิจงาน วันที่ 18 19 สิงหาคม กศน.อำเภอดอนจาน มอบนางสาวทัศนีวงยา นางสาวณัฐวรรณสำราญรักษ์ เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างความรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ณ สถาบันกศน.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 11 สิงหาคม กศน.อำเภอดอนจาน มอบครูกศน.ตำบลม่วงนาน และกศน.ตำบลดงพยุงเข้าร่วมโครงการติดตามค้นหาเด็กตกหล่น และออกกลางคันให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา โครงการขยายโอกาสทางการศึกษาพาน้องกลับมาเรียน วันที่ 11 สิงหาคม กศน.อำเภอดอนจาน ร่วมประชุมชี้แจงการดำเนินงานจัดกิจกรรมฝึกอาชีพ เพาะพันธุ์ไม้พื้นถิ่น สร้างอาชีพ สร้างรายได้ โดยประชุมผ่านสื่อออนไลน์ วันที่ 11 สิงหาคม กศน.อำเภอดอนจาน มอบหมายให้ครูกศน.ตำบลเข้าร่วมการประชุมชี้แจงการรายงานผลการดำเนินงานบ้านหนังสือชุมชน ผ่านเว็บไซต์บ้านหนังสือชุมชน โดยระบบออนไลน์ Google Meet งานภาคีเครือข่าย วันที่ 2 สิงหาคม กศน.อำเภอดอนจาน มอบนางสาวทัศนีวงยา ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการปฏิบัติงานอำเภอแบบบูรณาการพัฒนาคณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด คณะกรรมการรักษาความมั่นคงและสงบเรียบร้อยระดับอำเภอ ครั้งที่ 8 2565 ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลม่วงนา อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 16 สิงหาคม กศน.อำเภอดอนจาน มอบนางสาวปรดาการภักดี ครูอาสาสมัครเข้าร่วมประชุมโครงการนำเสนอผลการจัดเก็บและรับรองคุณภาพข้อมูลจปฐ.ระดับอำเภอประจำปี 2565 ณ ห้องประชุมดอกจาน วันที่ 19 สิงหาคม กศน.อำเภอดอนจาน ร่วมประชุมโครงการขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจนและพัฒนาทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในระดับพื้นที่